พาชมบ้านประหยัดพลังงานบรรยากาศใกล้ชิดธรรมชาติกับโครงการศุภาลัย วิลล์ หัวหิน บ้านเดี่ยวและบ้านแฝดโครงการใหม่จากศุภาลัย ที่ให้ความเป็นส่วนตัวเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หลัง ในราคาเริ่มต้นเพียง สามจุดห้าเก้า ล้านบาท โครงการตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ใกล้ถนนเพชรเกษมและถนนบายพาส เชื่อมต่อใจกลางเมืองหัวหินและแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังได้อย่างง่ายดาย หน้าโครงการมี main gate ขนาดใหญ่ แน่นหนาสร้างความอุ่นใจได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อมต่อกันจะเป็นสโมสร สอง ชั้น มี facility ให้ครบ ทั้ง Co-working Space ที่รองรับการพักผ่อนและการทำงานได้อย่างลงตัว มีสระว่ายน้ำระบบน้ำแร่ให้ว่ายน้ำแช่ตัวได้อย่างปลอดภัย ไม่ระคายเคืองผิว ชั้น สอง จะมีห้องฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายจัดไว้ให้เยอะ ทั้ง cardio zone และ weight training นอกจากนั้นยังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ พร้อมสนามเด็กเล่น และทางเดินในสวนจัดเตรียมไว้ให้ครบเลยค่ะ วันนี้จะพาไปชมแบบบ้านสุภาฤทัย บ้านเดี่ยว สอง ชั้น สไตล์ tropical แบบบ้านขายดี พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปด ตารางเมตร โครงสร้างแข็งแรง ก่ออิฐมวลเบา ไม่อมความร้อน พร้อมปรับ facade ใหม่ให้บ้านดูสวยงามและโมเดิร์นมากขึ้น ฟังก์ชันบ้าน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่นให้ถึง สอง จุด หน้าบ้านจอดรถในร่มได้ สอง คัน และมีประตูรองให้เชื่อมตรงเข้าสู่บ้านได้แบบนี้ สะดวกสุดๆไปเลยค่ะ เข้ามาในบ้านจะเจอกับห้องนั่งเล่นบรรยากาศโปร่งโล่ง จะพักผ่อนหรือดูหนังก็ทำได้สบายๆเลย มีมุมทานอาหารขนาดใหญ่ที่ชมวิวสวนได้ อีกฝั่งจะเป็นห้องครัวภายในบ้าน พื้นที่กว้าง จัดครัวเต็มฟังก์ชันได้เลยตามชอบ มีห้องนอนชั้นล่างขนาดใหญ่ที่เหมาะสำหรับการทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุ เพราะจากห้องนี้จะอยู่ติดกับห้องน้ำชั้นล่าง ทำให้ออกมาใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ขึ้นมาที่ด้านบนจะเจอกับห้องนั่งเล่นจุดที่สอง รองรับฟังก์ชันได้เพียบ จะทำเป็น Family Area แบบนี้ หรือจะกั้นห้องเพิ่มก็ทำได้นะ Master Bedroom เป็นห้องหน้ากว้าง ฟังก์ชันให้มาครบ ทั้งส่วนของเตียงนอน ติดระเบียงส่วนตัว เชื่อมต่อ Walk-in Closet ขนาดใหญ่ที่แบ่ง His and Her ได้ และยังมีห้องน้ำในตัวแบบ Full Bath ที่มีอ่างอาบน้ำให้แบบนี้ไปเลย ห้องนอน สอง และห้องนอน สาม พื้นที่กว้าง เหมือนได้ Master Bedroom ใหม่อีก สอง ห้อง จะทำเป็นห้องนอนเด็กเล็กหรือเด็กโตก็ได้หมดเลย และที่ด้านนอกจะมีห้องน้ำส่วนกลางที่สามารถใช้งานร่วมกันได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ นอกจากแบบบ้านสุภาฤทัย ก็ยังมีบ้านให้เลือกอีกหลายแบบหลายฟังก์ชันเลยนะคะ รับรองว่าที่นี่จะเป็นบ้านโครงการใหม่เพื่อคนหัวหิน ที่เหมาะกับทุกขนาดครอบครัวได้อย่างแน่นอน สนใจเข้าเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวัน หรือโทรสอบถามข้อมูล และโปรโมชั่นเพิ่มเติม โทร หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ได้เลยค่ะ